วันนี้พี่เอกจะพาทุกคนไปที่เนเธอร์แห่งใหม่นะจะบอกให้
เนเธอร์อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ถึงเราจะมีประตูไปเนเธอร์แล้ว แต่ประตูเนเธอร์ที่เราไปเนี่ยไม่เจออะไรเลยพี่ฝน
อืมถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะต้องไปเนเธอร์เราอาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์อย่างเยอะอย่างเช่นอาหารนะ
เรื่องอาหารนะไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้ปัญหาก็คือพี่เอกต้องการก้อนหินสีม่วงเพื่อไปทำประตูเนเธอร์
ก้อนหินสีม่วงจะต้องหามาจากลาวาหรือเปล่า
ใช่ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ขุดได้มีแค่ที่ขุดที่เป็นเพชรเท่านั้นเอง
แต่เราได้ที่ขุดเพชรมาแล้วนี่นะ
ที่ขุดเพชรยังไม่ได้ ได้มาแต่เพชร เดี๋ยวประกอบร่างก่อน
ประกอบร่างครับน่ะเหรอ
ใช่แล้ว ตอนนี้พี่เอกครับที่ขุดที่เป็นเพชรมาเรียบร้อยแล้ว
ดีจังเลยถ้าอย่างนั้นตอนนี้พี่ฝนเตรียมอาหารเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ข้าวคุณไก่แล้วด้วย
ถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวลงไปที่เหมืองกันดีกว่า นี่หากระป๋องน้ำมาก่อน
กระป๋องน้ำเหรอ
ครั้งก่อนที่ลงไปเนี่ยค่อนข้างอันตรายมาก เพราะฉะนั้นก่อนจะไปพี่เอกจะทำการคราฟอุปกรณ์เช่นถังน้ำและชุดเกราะให้พี่ฝน
ชุดเกราะอย่างนั้นเหรอแต่ว่าชุดเกราะก็มีแล้วนี่นะ
นั่นชุดเกราะทองแดงมีความทนทานค่อนข้างน้อย
แล้วจะใช้ชุดเกราะแบบไหนชุดเกราะเพชรเหรอ
ชุดเกราะเพชรยังไม่มี แต่พี่เอกจะทำชุดเกราะเหล็ก
ชุดเกราะเหล็กจริงด้วยเรามีเหล็กจำนวนเยอะนี่นะ
ใช่ ตอนนี้มีเหล็กอยู่ เจ็ดสิบแปด อัน เพราะฉะนั้นพี่เอกจะทำการคราฟชุดเกราะ หมวก รองเท้า ทั้งหมดเลย
จริงเหรอเนี่ยเรามีเพียงพอสำหรับทำชุดเกราะสองชุดเลยเหรอ
น่าจะทำได้สองชุดพอดีเลยพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นเราก็จะสามารถลงไปที่เนเธอร์ได้อย่างปลอดภัยใช่ปะ
น่าจะได้นะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะนำชุดเกราะไปให้พี่ฝน
มาแล้ว
ก่อนอื่นเลย พี่เอกก็จะต้องลองใส่ชุดเกราะดูก่อน นี่รองเท้า หมวก แล้วก็เสื้อเกราะ
มีครบทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่แล้ว
แบบนี้ดีจังเลย
และนี่ก็เป็นชุดเกราะของพี่ฝนนะ
ขอบใจมากเลยนะ
พร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ตอนนี้พี่เอกคราฟกระป๋องน้ำไปสองกระป๋อง กะว่าจะเอาไปเทที่ลาวาแล้วก็จะได้กลายเป็นหินสีม่วง
แล้วก็จะต้องมีบันไดลงไปด้วยหรือเปล่า
บันไดไม่ต้อง เพราะว่าเรามีลิฟต์น้ำ
ลิฟต์น้ำเหรอ
ใช่ พร้อมแล้วหรือยังพี่ฝน
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ตามพี่เอกมาได้เลย
ออกเดินทาง
จำได้ว่าถ้าเราลงไปเนี่ย มีทางลงถึงสองทางด้วยกันนะ ครั้งที่แล้วอ่ะ
ประตูทางลงอ๋อไม่ใช่สิลิฟต์น้ำ
ใช่ ลิฟต์น้ำอ่ะ มีลิฟต์น้ำที่เราใช้เป็นประจำกับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นลิฟต์น้ำแบบลงมาจากชั้นบนถึงชั้นล่างเลยทีเดียว
จำไม่ได้ละ
ไม่เป็นไร ตามพี่เอกมา นี่คือลิฟต์น้ำปกติที่เราใช้กัน สายน้ำจะมีแค่เส้นเดียวลงไปแบบนี้ เห็นลิฟต์น้ำที่อยู่ตรงข้ามหรือเปล่า
เห็นมองเห็นอยู่แต่ว่าเราจะไปทางไหนอ่ะ
นั่นไง เราจะไปทางเดิมก่อน แล้วทางกลับเราจะใช้ลิฟต์น้ำอันใหญ่เนี่ย กลับขึ้นมาพี่ฝน
มาแล้ว
ลงมาเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะว่ายน้ำลำบากมากเลย
ชุดเกราะค่อนข้างหนักไง ไปทางนี้กันดีไหม
เหมือนได้ยินเสียงบางอย่างใครกำลังตามมา
จำไม่ได้แล้วว่าตรงไหนที่มีลาวาอยู่เยอะๆนะจะได้ไปเทราดทีเดียว
ลาวาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เอกเจอปลาหมึกเรืองแสงสีน้ำเงิน
ถ้าเป็นลาวาพี่ฝนจำได้
ลงไปทางนี้เหรอ
เดี๋ยวพี่ฝนจะนำทางเองก็แล้วกัน
นี่ไงพอลงไปที่ชั้นที่สามอ่ะ จะมองเห็นลาวานะถ้าพี่เอกจำไม่ผิดอ่ะ
อยู่ข้างหน้านี่เอง
ใช่แล้วข้างหน้านี่แหละ
นี่ไงพี่ฝนเจอแล้วตามมานะตามมา
อยู่ทางไหน
ทางขวาทางขวานี่ทางนี้ทางนี้
ทางขวายังไม่ได้ปักไฟเลยพี่ฝน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปก็ถึงแล้ว
ตรงนี้น่ากลัวมากต้องระวังด้วยนะ
นี่ไงเจอลาวาแล้วอย่างเยอะเลย
ไหนลาวา โอ้เดี๋ยวตรงนั้นมีเพชรอยู่ด้วย
ใช่มีลาวาเยอะเลยนะ
จริงด้วยสินะแล้วจะลงไปยังไงเนี่ย
ลิฟต์น้ำไง
อ๋อลืมไป เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน
จะไปฝั่งไหนอ่ะ
ลงไปตรงๆนี่เลย
ถ้าอย่างนั้นวางลิฟต์น้ำลงไป
เดี๋ยวพี่เอกลงไปสำรวจให้ก่อนนะไม่ต้องกังวล
ระวังให้ดีนะข้างล่างอาจจะมี monster
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม อ๋อเข้าใจแล้วเรายังลงไปไม่ถึงนี่เอง
อยู่ไหนแล้วนะ
ลงมาแล้วจะมีอีกชั้นหนึ่งพักไว้ก่อนพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนมองอะไรไม่เห็นเลย
จะค่อนข้างมืดแย่แล้วซอมบี้ พี่ฝนเตรียมเทียนไขมาเลยนะ
ระวังให้ดีจะหล่นลงไปแล้วนะเมื่อกี้นี่นะเจอซอมบี้อย่างเยอะเลย
ใช่แล้วที่นี่เขามีกันเยอะมากเลย ต้องรีบปักไฟแล้วพี่ฝน
ปักไฟเหรอเดี๋ยวพี่ฝนจะทำการปักไฟรอบๆบริเวณนี้เองไม่ต้องเป็นห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลงมาอย่างเร็วเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้นี้ตกกระจายหมดเลยเพราะว่ามีซอมบี้อยู่อย่างเยอะเลยนะ
นี่พี่ฝนมาปักไฟแถวนี้พี่เอกจะเทน้ำแล้ว
เทน้ำลงไปเลย
นี่เทน้ำลงไปแบบนี้
ปักไฟรอบๆเลยนะ
ปักได้เลยนี่ไงเห็นเปล่าได้แล้วก้อนหินสีม่วง
ก้อนหินสีม่วงได้มาแล้วเหรอ
ก่อนอื่นเลยต้องรีบขุดก่อนพี่ฝน
พี่ฝนปักไฟ
ไม่เห็นเข้าเลย ได้หรือยังเนี่ย
ขุดก้อนหินสีม่วงออกมาได้หรือยัง
ได้แล้วบล็อกหนึ่ง
แล้วเราจะต้องใช้กี่บล็อก
พี่เอกจะเตรียมไปประมาณสักสิบบล็อกนะ
สิบบล็อกเลยเหรอ
ต่อให้เราหาประตูไม่เจอสิบบล็อกนี่ก็สามารถสร้างประตูได้แล้วพี่ฝน
แล้วเราจะออกตามหาทำไมในเมื่อเราสร้างเองก็ได้นะ
สร้างเองก็ได้แต่ว่าพี่เอกอยากไปสร้างตรงอื่นเพราะว่า ตรงจุดที่เราเข้าประตูไปอ่ะไม่มีอะไรเลยไง เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ monster ใกล้จะมาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะปักไฟรอบๆนี้ก็แล้วกัน
ฝากปักไฟไปด้วยนะเดี๋ยวก่อนทำไมขุดไม่ค่อยเข้าเลย โอ้โหขุดยากมากเลยนะบล็อกเนี่ย นี่ขนาดเป็นที่ขุดเพชรแล้วนะเนี่ยพี่ฝน พี่เอกจะขุดให้ครบสิบก้อน
ตอนนี้พี่ฝนปักไฟรอบๆบริเวณนี้ทั้งหมดแล้วล่ะ
ดีมากเลย ตอนนี้พี่เอกขุดได้สามก้อนแล้ว
อยากจะบอกว่าพี่ฝนเจอไดมอนด์ด้วยแต่พี่ฝนขุดไม่ได้
ไม่ต้องขุดพี่ฝน เดี๋ยวค่อยไปขุดหากันทีหลัง วันนี้พี่เอกอยากไปเนเธอร์ ตรงจุดอื่นดูบ้างอะนะ ลองขุดตรงนี้ดูดีกว่า ต้องระวังด้วย เพราะว่าถ้าขุดไม่ดีแล้วก็เราอาจจะตกลงไปในลาวาก็ได้
ใช่ เราอาจจะตกลงไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบขุดบล็อกให้ครบจำนวนที่เราต้องการ เราจะได้ไปที่อื่นต่อ
ใช่แล้ว เดี๋ยวขอขุดบล็อกเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ นี่เทน้ำลงไปแบบนี้เลย แบบนี้ค่อยปลอดภัยหน่อย โอ้โห สว่าง
ใช่ สว่างมากเลย
ขุดครบแล้วสิบ คราวนี้ก็ปีนขึ้นมาเหมือนเดิม นี่เลย ลิฟต์น้ำเนี่ย สามารถปีนได้พี่ฝน
แต่พี่ฝนว่ายน้ำขึ้นไปไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
พี่ฝนก็ออกมารับอากาศก่อน
นี่ไง มาได้แล้ว
เดี๋ยวตามมานะ เดี๋ยวเพจจะพาไป
ตามมาแล้วตามมาแล้ว แต่ยังไปชั้นบนไม่ได้จะต้องพักก่อน
ทำไมอ่ะ
หายใจไม่ออก
ว่ายน้ำตามขึ้นมาได้เลย
นี่ไงมาแล้ว คราวนี้เราสามารถขึ้นมาบนชั้น ชั้นบนได้แล้วล่ะ
ทางนี้พี่ฝนทางนี้
ดีจังเลยนะใน Minecraft เนี่ยทำลิฟต์น้ำแล้วก็ขึ้นมาได้ด้วย
ใช่ ว่ายน้ำขึ้นลงได้สบายใจ เอาละต่อไปเราก็จะต้องพายเรือ
พายเรือไปที่ไหนอ่ะ
ตอนที่พี่เอกออกไปสำรวจอ่ะ พี่เอกไปเจอประตูเนเธอร์ที่พังอยู่ เพราะฉะนั้นพี่เอกจะไปที่นั่นแหละ
พายเรือไปทางไหนนะจำไม่ได้แล้วนะ
เหมือนจะจำได้อยู่พี่ฝน เลี้ยวซ้ายออกไปที่อ่าว แล้วก็ตรงเข้าไปที่ทะเล แล้วพายตรงไปเรื่อยๆ เราจะเจอ เจอถ้ำใหญ่ๆอยู่ อยู่แถวนั้นแหละ
เราจะหลงทางหรือเปล่า
เรื่องหลงทางไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าพี่ฝนหลงทางตลอด
แต่ว่าพี่เอกจะเป็นคนพายเรือ เรืออยู่ไหนเนี่ย เรือ เรือ เรืออยู่นี่ แล้วก็ที่จุดไฟ เรียบร้อย ของครบแล้ว พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ออกเดินทางได้
แน่ใจนะว่าจำเส้นทางได้นะ
มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
ไปเลย
เดี๋ยวกลับมานะบ้าน
เดี๋ยวกลับมานะ นั่นไง เห็นเปล่าบอกแล้วว่าจำได้
เจอแล้วเหรอ
ใช่ จำได้ เขาจะมีบล็อกทองอยู่ตรงนี้ด้วย
ถ้าอย่างนั้นจอดเลย
จอดแล้วพี่ฝน
จอดแล้วเรียบร้อยมาถึงอย่างปลอดภัย
เดี๋ยวก่อนนะ บล็อกข้างบนนั้นใช้ไม่ได้นะ พี่เอกจำได้ว่าบล็อกที่เป็นบล็อกแตกๆแบบนี้ใช้ไม่ได้
บล็อกสีม่วงสีม่วงเนี่ยน่ะเหรอ
ใช่ เดี๋ยว พอเราขุดบล็อกออกเรียบร้อยใช่ไหม เราก็ต่อขึ้นไป จากนั้น ก็ทุบบล็อกไม้ที่ใช้ปีนขึ้นไปยืนเนี่ยออก
แน่ใจนะว่าเราจะสามารถเปิดประตูนี้ได้นะ
เปิดได้อยู่แล้ว แถมมาต้องไกลเลย แสดงว่าจะต้องไปเจออะไรบางอย่างแน่นอน
เราจะไปเจออะไรอ่ะ
หวังว่าจะเป็นพวกต้นไม้หรือไม่ก็อาหารอย่างอื่นนะ
ต้นไม้เหรอแต่ว่าต้นไม้เราก็เจอแล้วนะเรามีต้นไม้เราอยู่รอดได้แล้วนะ
แต่ว่าต้นไม้ที่เนเธอร์ไม่เหมือนต้นไม้ที่นี่นะพี่ฝนนะ
แล้วเราจะนำกลับแล้วเขาจะปลูกยังไงอ่ะ
ไม่แน่ใจอาจจะปลูกได้ก็ได้
ต้นไม้ที่เมืองร้อนมาปลูกที่เมืองหนาวเขาจะขึ้นเหรอ
เรื่องนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องทดลองดู นี่ แล้วก็พร้อมยัง
พร้อมแล้วเปิดประตู
เปิดแล้ว
นี่ไงประตูเปิดแล้วของจริงตื่นเต้นชะมัดเลยอีกฝั่งหนึ่งของประตูจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ
พี่เอกมั่นใจเลยว่าเราจะต้องไปเจอกับอะไรบางอย่างแน่นอน
ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เกือบหล่น
อยู่ไหนแล้วพี่ฝนกำลังมา
อย่าวิ่งเดินมาช้าๆ
ฮะเดินเหรอ
เราอยู่เขาเรียกว่าหน้าผา
หน้าผาจริงด้วยถ้าเราหล่นลงไปมีหวังนะเราอาจจะขึ้นมาไม่ได้นะเนี่ย
ต้นไม้พี่ฝนต้นไม้
ฮะ ไหนต้นไม้ไหนไหน
ต้นไม้ เดี๋ยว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 ข้างหลังข้างหลัง
ไหนต้นไม้
แย่แล้วพิกลิน อ้าว แบบนี้ไม่ได้การแล้ว
นี่เราลงมาอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย
เราอยู่ที่เนเธอร์แต่ไม่ใช่จุดเดิมไง เจอเห็ดด้วยพี่ฝน
เจอเห็ดเหรอ
แบบนี้ต้องเอากลับไปปลูก เราทำซุปเห็ดได้นะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าก็มีพิกลิน
เขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านเลย
มีต้นไม้อยู่เต็มเลย ต้นไม้สีเขียวอ่ะ
นี่ไงฝั่งนี้เขาอยู่กันอย่างเยอะเลย
แล้วก็มีเถาวัลย์เรืองแสงด้วยดูดิ
เถาวัลย์เรืองแสงเหรอเราเก็บกลับไปที่บ้านปลูกได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจนี่ต้นหญ้าที่เป็นสีแดงน่ะ
แปลกชะมัดเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ใช่
โอ้เฮ้ย ข้างหลัง
หึเดี๋ยวก่อนอ้าวตกลงว่าเราสามารถอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเราไม่ถืออาวุธ เหมือนกับว่าเขาจะไม่ทำอะไรเรานะ
จริงด้วยเราไม่อันตรายไง
ใช่ ตอนแรกที่พี่เอกเข้ามานะ พี่เอกถือดาบมาด้วยไง เขาก็เลยวิ่งเข้ามาหาเลย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอกจะทำบันได พี่ฝนเดินตามลงมานะ
เดินตามเหรอ
อืม จะลงไปสำรวจข้างล่าง พี่เอกว่า พี่เอกเจอหมูป่า
เจอหมูป่าเหรอ
อืม รีบลงไปดูหน่อยดีกว่า
รอด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ สรุปแล้วเรายืนอยู่บนต้นไม้งั้นเหรอเนี่ย
นี่คือต้นไม้เหรอ
น่าจะเป็นต้นไม้พี่ฝน
ต้นไม้สีแดงไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่ นี่คือบล็อกใบไม้
บล็อกใบไม้ถ้าอย่างนั้นก็จะต้องมีต้นไม้ใช่หรือเปล่า
ใช่ แล้วก็มีเถาวัลย์ลงไปด้วยเห็นเปล่า
แล้วจะมีเมล็ดพันธุ์สามารถปลูกได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจอาจจะต้องใช้กรรไกรลงมาตัดหรือเปล่าเนี่ยพี่เอก
แต่เราไม่มีกรรไกรนี่นะ
ใช่พี่เอกทุบไปต้องเยอะแล้วแต่ว่าไม่เจอต้นพันธุ์หล่นลงมาเลยโอ้โห
ไม่เจอเมล็ดพันธุ์
เจอแล้วต้นไม้สีเขียว
เดี๋ยวก่อนมีเพื่อนมา
แย่แล้วแย่แล้วทำไมเขาจัดการพวกเราล่ะ
ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา <laughs> อย่า ที่นี่ ค่อนข้างอันตรายเลยนะแต่เราจะต้องออกสำรวจเพื่อความรู้ต่อไปพี่ฝน ไว้คราวหน้าเราจะไปสำรวจที่ไหนกันต่ออย่าลืมเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ